เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ใส่กะหล่ำปีค่ะ ส่วนผสมจะมีนะคะกะหล่ำปีค่ะ ครึ่งหัวก็ได้หัวใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มีกุ้งค่ะ กระเทียมสับ มะเขือเทศ ต้นหอมซอย พริกชี้ฟ้า และอันนี้จะมีซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม มีพริกไทย แล้วก็มีน้ำตาล ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ และอันนี้คือแครอทนะคะ ซอยนะคะ แล้วก็อันนี้วุ้นเส้นแช่น้ำแล้วนะคะ มีไข่ไก่2ใบ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะคะ พอกระทะร้อนแล้วก็เราก็ใส่น้ำมันนะคะ เราจะทอดกุ้งก่อนนะคะ คือถ้าเราไม่ทอดกุ้งเราเอามาผัดแล้วกับ พวกผักวุ้นเส้นเนี่ยมันจะคาวนะคะ กุ้งนี้เราต้องคลุกเกลือก่อนนะคะคลุกเกลือนิดหน่อย พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่กุ้ง เราทอดไม่นานนะคะ ทอดให้มันเหลืองก็ตักขึ้นแล้ว ตักขึ้นพักไว้ น้ำมันนี่มันเยอะเกินเราก็เทออกนะคะเหลือไว้แค่นี้ พอน้ำมันร้อน เราก็ใส่กระเทียมนะคะ เจียวให้หอม แล้วก็ตอกไข่เข้าไป ใส่มะเขือเทศนะคะ ใส่ผัก เทวุ้นเส้นเข้าไปนะคะ แครอทด้วย เครื่องปรุงที่เราผสมไว้นะ คนแล้วก็ใส่ลงไป ใส่กุ้งที่เราทอดพักไว้ค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ เพื่อให้มันมีสีสันนะคะ เราจะใส่ต้นหอมกับพริกลงไปนะคะ คลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ นี่ค่ะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ค่ะทำออกมา อร่อยค่ะ ทานไม่เบื่อนะคะ ผัดวุ้นเส้นกะหล่ำปลีใส่ไข่ ปิดไฟแล้วนะคะ จานใหญ่ๆเบ้อเร่อเลย ทำที